สวัสดีครับพี่แก่ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะ พาหมาไปเดินเล่นนั่นเองแล้วก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำก็เลยมาล่าบอส MVP ให้ดูนะก็มีทั้งบอส MVP แล้วก็ บอสมินิบอส ก็ดูขำๆพางๆนะระหว่างแบบว่าเซิร์ฟเข้าไม่ได้หรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรื่องแบบว่าการแนะนำระบบหรือว่าการแนะนำอาชีพอะไรเงี้ยแบบว่ามีพี่คนดูก็ IB มาค่อนข้างที่จะเยอะนะว่าแบบเอ้ยเบลอาชีพนี้แม่งเล่นยังไงวะอะไรเงี้ยทำเป็นไกด์หน่อยได้เลยแต่ว่าต้องรอวัน CVT วันสุดท้ายนะพี่นะเพราะว่าผมก็แข่งเก็บอันดับอยู่นะตอนนี้นะก็เอา อันดับบอสไปดูก่อน แบบว่าเอ้ยอันดับบอสอะไรแล้วก็เอาล่าบอสไปดูก่อน ระหว่างที่ ไม่มีอะไรทำนะบางคนแบบหลุดอยู่อะไรเงี้ย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Seal Myticalx ด้วยนะ สู้ๆนะครับแป้งโอเคไปดูกันเลยพี่แก่ทุกตัว ส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นมินิบอสนะก็จะเป็นบอส อะไรสักอย่างอะอะไรกับบู้ ก็เป็นมินิบอสนะก็ลองจากบอส MVP นั่นเอง พอตัวนี้ก็ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ไม่พอมืออ่ะ คือแบบขอตึงตึงตึงกว่านี้อ่ะ ไอของที่ drop เนี่ยมันก็จะเป็นเอาไปทำสมุดได้นะสมุดนี่ก็เอาไปใช้ตอน CBT นั่นเอง CBT เอ้ยเอาไปใช้ตอน Open Beta นั่นเอง ส่วนตัวนี้ตัวต่อไปก็จะเป็นบอส หมานะใน RO ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่า มันเนี่ยจะเสกลูกน้องนะถ้าเป็น MVP แม่งแบบว่าขยันเสกลูกน้องเกินอ่ะ คือแบบ น้องเขาขยันโพดอ่ะกับเสกลูกน้องอ่ะ ก็อย่าลืมไปล่าบอส MVP กันด้วยนะพี่ทุกคนเพราะว่าบอส MVP และมินิบอสเนี่ย มันจะมีพวก เรียกว่า status พิเศษดีกว่า ทำให้เราแบบว่านี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ ปัง ประมาณนั้น ก็เป็น status พิเศษนะที่สามารถเอาไปใช้ในตอน Open Beta ได้นั่นเองก็ใครที่มาคนเดียวก็อาจจะลำบากหน่อยก็ต้องหาซื้ออะไรเงี้ยแต่ผมแนะนำว่าถ้าจับกลุ่มกันสัก 3-4 คนหรือว่า5คน6คนอะไรเงี้ยยิ่งไปเยอะก็ยิ่งอุ่นใจ ไปเยอะก็ หารกันเยอะแต่ถ้าเป็นคนเดียวก็ ต้องแบบ แจ่มช่ำหน่อยอะแต่ก็ไม่เคยเห็นใครล่าคนเดียวได้นะไม่คนทุกคนต่อไปเป็นบอสดิวลิงนะก็เป็นตัวที่ so fucking ตึงเหมือนกันอะวิญญาณร้ายอะ ก็เสกลูกน้องทำผมแตกด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะรอบนี้ ถามเรื่องว่ามันเก่งไหมมันก็พอๆกันทุกตัวแหละแต่ว่าลูกน้องแม่งแบบเหมือนเป็นแบบบอสมินิบอสอะลูกน้องอะแม่งตึงเกินอะ ทำแบบ ต้องวิ่งออกอ่ะพอลูกน้องออกปุ๊บก็คือเนี่ยเห็นไหมก็คือเป็น trick อย่างหนึ่งนะเราต้องวิ่งออกแต่เนี่ยก็คือ damage มันล้นไง คือแรงเกินอ่ะนอนๆโอเคประมาณนี้ทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายใครอยู่ก็อยู่ไก่ปู